ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โพใหญ่ มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดเพนียดแล้วใหม่มื้อวานนี่ครับ นี่ครับ เพนียดตัวใหม่ก็เลยเอามาลอง มาลองเพนียดซื่อๆ เด้ครับ เอาทางหลวงขึ้นนะครับ มื้อนี้ก็ได้โอกาสทางหลวงขึ้น ลองเบิ่งกันนะว่าได้เพนียดใหม่ เป็นเพนียดคล้ายๆ เขาเอิ้นเพนียดกระหังไปหยังไปจั่งซี้ล่ะครับ สองชั้น ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดไว้ใช้ซื่อล่ะครับ ก็เลยเอามาลองมาขึ้นเบิ่ง ปรากฏว่าติดครับมื้อนี้ เนี่ย เฮ็ดแล้วมื้อวานนี่ก็เลยมาลองมื้อนี้ ก็เลยย่างมาเบิ่งเห็นมันเงียบๆ เนี่ยครับ เห็นบ่พี่น้อง ติดแล้วจักสิแม่นนกหยัง สิแม่นเขาไฟบ่ คือเขาใหญ่ มันเขาไฟมันคือมักติดดีแท้แถวนี้ไหม นี่เลยครับ เห็นบ่ เดี๋ยวสิเอาลงมาเบิ่งกันเด้อครับเด้อ เป็นนกหยังก็บ่ฮู้ดอกครับ เดี๋ยวสิเอาลงมาเบิ่งซะก่อน แป๊บเดียวครับ เนี่ยครับพี่น้อง เอาลงมาแล้วครับ ข้างหนึ่งบ่ทันได้ดีดอยู่ นี่ครับ เป็นเขาไฟครับ นี่ เขาหยังก็ซ่างมันเถาะเนาะ ก็คือเทสซื่อๆ อันนี้เป็นเพนียดฟืมเด้ครับ เพนียดฟืม ลูกค้าเพิ่นเอาหนึ่งสวนสยามนะครับ ลูกค้าเพิ่นเอาฟืมมาให้ ก็เลยมาเฮ็ด นี่ครับ เป็นฟืมทั้งหมดนี่ก็ฟืมครับนี่ เสียดายก็เลยมาเฮ็ดค้อน นี่ครับ ฟืม นี่ครับ ทางหลวงครับ เงียบเลยครับ นิ่งขนาด <laughs> นี่ครับ ได้แล้วก็สิปล่อยคือเก่าล่ะครับนี่ ได้แล้วก็สิปล่อยคือเก่า เพราะว่าขี้คร้านเลี้ยงเชลยล่ะครับ อันนี้เป็นนกเขาไฟ ก็สิปล่อยคือเก่านะครับ เป็นตัวแม่นะครับ เบิ่งเพิ่นติน่ะ เพิ่นเซยเลย เนี่ยครับ เพนียดฟืม ดีดละข้างหนึ่ง เหลือข้างหนึ่งบ่ทันได้ดีด เนี่ยครับพี่น้อง ก็โอเคล่ะ เฮ็ดแล้วมื้อวานนี่ครับ ได้ฟืมมาก็เลยมาเฮ็ด ได้ทั้งหมดสามตัวนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดไว้ใช้เองซื่อๆ เนี่ยครับ บัดนี้ก็สิถ่ายรูปแล้วก็สิปล่อยล่ะครับ บ่ได้เอาดอกครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โพใหญ่ในช่องขุนสลึมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ ขอขอบคุณหลายๆ เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวเอาออกแล้วก็สิขึ้นไปแถวนี้แหละครับ เดี๋ยวไปกลับไปขึ้นหน้าบ้านพุ้นละ เพราะว่าสิไปส่งของแล้ว <laughs> ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ